ความเดิมตอนที่แล้ว เราได้ทำความเข้าใจกรอบกระบวนการทางธุรกิจ Business Process Framework ของ eTOM ที่กำหนดโดย TM Forum และหลักการนำไปใช้ เพื่อพัฒนากระบวนการธุรกิจขององค์กร ผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่า Decompose กันไปแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่า eTOM เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้องค์กรเห็นภาพรวมของกระบวนการทางธุรกิจทั้งหมดทำให้สามารถลดความซ้ำซ้อนของกระบวนการ ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานและคุณภาพการให้บริการ เพื่อให้เราสามารถบริหารจัดการกระบวนการทางธุรกิจของ NT ต่อไปได้ เรามาทำความเข้าใจถึงนิยามความหมายของกระบวนการหรือ process กันก่อน ความหมายของกระบวนการ กระบวนการ process หมายถึงแนวทางการดำเนินงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีขั้นตอนที่วางไว้อย่างเป็นลำดับ ตั้งแต่ต้นจนจบให้แล้วเสร็จตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยใช้เวลาและทรัพยากรน้อยที่สุด เมื่อพิจารณาจากความหมายในเชิงธุรกิจจะพบว่าแนวทางที่ถูกวางเป็นขั้นตอนเพื่อให้ธุรกิจเสร็จตามวัตถุประสงค์ได้นั้น ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ แต่จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการ ซึ่งเราเรียกว่าการจัดการกระบวนการทางธุรกิจ หรือ Business Process Management BPM นั่นเอง การจัดการกระบวนการทางธุรกิจ Business Process Management คืออะไร เรามาทำความเข้าใจกับความหมายของ Business Process Management หรือการจัดการกระบวนการทางธุรกิจกันก่อนค่ะ โดย Gartner บริษัทที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีรายต้นๆของโลก ได้นิยามการจัดการกระบวนการทางธุรกิจ คือการค้นหา จำลอง วิเคราะห์ วัดผล ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการการทำงาน บ่อยครั้งที่คนทั่วไปมักจะเข้าใจสับสน ระหว่างการจัดการกระบวนการทางธุรกิจ Business Process Management กับการจัดการงาน Task Management และการบริหารโครงการ Project Management ว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วมีความหมายที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ การจัดการกระบวนการทางธุรกิจ Business Process Management จะครอบคลุมขอบเขตงานทั้งหมดในกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางธุรกิจโดยรวม เช่น การเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการ ส่วนการจัดการงาน Task Management จะมุ่งเน้นไปที่เฉพาะงานแต่ละงาน หรือแต่ละขั้นตอนในกระบวนการ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้แต่ละงานเสร็จสิ้นตรงตามกำหนดเวลา และตามมาตรฐานที่กำหนด ในขณะที่การจัดการโครงการ Project Management จะครอบคลุมงานแบบครั้งเดียวตามขอบเขตความรับผิดชอบของตัวโครงการนั้นๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งมอบผลลัพธ์ของโครงการตามเวลา งบประมาณ และขอบเขตที่กำหนด จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าการจัดการกระบวนการทางธุรกิจ จะให้ความสำคัญกับกระบวนการที่มีการกระทำซ้ำๆ อาจจะต้องมีการแก้ไขและปรับปรุงกระบวนการใหม่อย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่ประสิทธิภาพของงานที่เพิ่มขึ้นและการประหยัดต้นทุน วัฏจักรการจัดการกระบวนการทางธุรกิจ การจัดการกระบวนการทางธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ จะต้องเริ่มต้นจากการจัดทำการไหลของงาน หรือ Flow ก่อน ซึ่ง Flow นี้จะทำให้ทีมงานสามารถกำหนดขอบเขตในการปรับปรุง และการวิเคราะห์การไหลของงาน การประยุกต์ใช้การจัดการกระบวนการทางธุรกิจดังกล่าว จะทำให้องค์กรมีการปรับปรุงการทำงาน และนำไปสู่ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ดีขึ้น การจัดการกระบวนการทางธุรกิจให้สำเร็จได้ ทีมงานจัดทำจะต้องเข้าใจวัฏจักรการจัดการกระบวนการทางธุรกิจให้ดี ซึ่งจะมีอยู่ 5 ขั้นตอนดังนี้ Design คือการออกแบบการไหลของงาน Flow ให้ครอบคลุมกระบวนการทำงาน การออกแบบจะต้องคำนึงถึงการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงาน หรือการปรับปรุงแก้ไขปัญหา หรือข้อจำกัดในปัจจุบันด้วย โดยภายใน Workflow จะประกอบด้วยงานต่างๆ โดยแต่ละงานจะต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน การไหลของงานในแต่ละขั้นตอนจะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนและไม่ซับซ้อน ซึ่งจะทำให้สามารถติดตามงานและประเมินผลการปรับปรุงกระบวนการได้ ยกตัวอย่างเช่น กระบวนการขาย Solution ในขั้นตอนการออกแบบ เริ่มจากทีมขายจะเป็นผู้รับผิดชอบในการเข้าพบลูกค้า เพื่อรับทราบความต้องการของลูกค้า แล้วส่งต่องานให้เจ้าของผลิตภัณฑ์นำมาสำรวจและออกแบบ Solution ถ้าสามารถดำเนินการขายได้ จะดำเนินการจัดทำ BOQ พร้อมทั้งวิเคราะห์ผลตอบแทนของโครงการ และส่งงานให้ทีมขายยื่นข้อเสนอและเจรจาต่อรองกับลูกค้า เมื่อลูกค้ายืนยันตกลงใช้บริการ ก็จะดำเนินการทำสัญญา โมเดล ในขั้นตอนนี้เป็นการจัดทำและนำเสนอให้เห็นภาพจำลองกระบวนการทำงาน ซึ่งควรมีรายละเอียดของงานที่เฉพาะเจาะจง เช่น ช่วงเวลาที่ต้องทำงาน ระยะเวลาการทำงาน คำอธิบายงาน การไหลของงานก่อนเข้าและเมื่อต้องออกจากงานนี้ โดยทั่วไปขั้นตอนนี้มักจะมีการใช้ซอฟต์แวร์ หรือเครื่องมือต่างๆ เข้ามาช่วยด้วย จากดีไซน์ในขั้นตอนแรก เราจะได้ Workflow การทำงาน ซึ่งเราจะต้องนำ Workflow นั้นมาจัดทำเป็นภาพจำลองกระบวนการทำงาน ซึ่งเรา NT จะเริ่มจากการสร้างแบบจำลองกระบวนการ โดยพิจารณาภายใต้กรอบ Work System ขององค์กร ที่ถูกออกแบบตามมาตรฐานสากล ในการสร้างแบบจำลองโครงสร้างและกระบวนการทางธุรกิจในระดับสูง เพื่อใช้ในการวางกลยุทธ์ และปรับปรุงกระบวนการทำงาน แล้วจึงค่อยนำมาสร้างแบบจำลองกระบวนการทำงานที่เป็นรูปธรรม และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ซึ่งเราใช้ BPMN 2.0 เป็นเครื่องมือในการจัดทำแบบจำลองกระบวนการทำงานดังกล่าว Execute ในขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่มีภาพจำลองกระบวนการทำงานแล้ว ควรมีการพิสูจน์แนวความคิด โดยทดสอบกระบวนการที่จัดทำหรือปรับปรุงขึ้นมาใหม่ กับกลุ่มผู้ใช้ที่มีการจำกัดจำนวนก่อน หลังจากรวบรวมความคิดเห็นแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดี ค่อยดำเนินการประกาศใช้กระบวนการใหม่นี้กับกลุ่มผู้ใช้งานที่ใหญ่ขึ้น เช่น ในกระบวนการขายโซลูชันลูกค้าองค์กร เมื่อเราได้แบบจำลองกระบวนการแล้ว เราจะต้องดำเนินการทดลองกับกลุ่มลูกค้าองค์กร โดยเลือกกลุ่มตัวอย่างขึ้นมา เพื่อดำเนินการตามกระบวนการที่ได้ออกแบบไว้ ว่าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน หรือตอบโจทย์การแก้ปัญหาตามวัตถุประสงค์ของการออกแบบหรือไม่ ถ้าผลลัพธ์ออกมาดี จึงดำเนินการประกาศใช้ในภาพองค์กรต่อไป Monitor ในขั้นตอนที่ 4 เมื่อมีการใช้งานกระบวนการไประยะหนึ่ง ทีมงานที่พัฒนาปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจ ควรทำการตรวจสอบการไหลของงาน วัดผลประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นจริง ว่าดีขึ้นหรือลดลงหรือไม่ และต้องตรวจสอบหาขั้นตอนที่ล่าช้า เป็นคอขวด ว่ามีอยู่ที่งานใดบ้าง เพื่อจะได้ปรับปรุงในขั้นตอนต่อไป จากกระบวนการขายโซลูชันลูกค้าองค์กรที่ยกตัวอย่างไป เมื่อมีการนำไปใช้ผลปรากฏว่า กระบวนการดังกล่าวยังขาดในส่วนของการให้คำปรึกษาจากหน่วยงานด้านกฎหมายและการติดตามความคุ้มค่าหลังการลงทุน และการให้บริการลูกค้าแล้ว จึงเห็นควรว่าต้องเพิ่มเนื้องานในส่วนนี้ด้วย Optimize ขั้นตอนที่ 5 ทีมงานที่พัฒนากระบวนการจะต้องทำการปรับแก้กระบวนการในปัจจุบัน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรือหากมีความจำเป็นถึงขั้นที่จะต้องแก้ไขการไหลของงาน ก็จะนำกลับไปสู่ขั้นตอนที่ 1 Process Design อีกครั้ง จากตัวอย่างกระบวนการขายโซลูชันลูกค้าองค์กรในขั้นตอนที่ 4 Monitor เราจะทราบถึงงานที่จะต้องมีการเพิ่มเติมคือ การให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย ในส่วนของการวิเคราะห์ตรวจร่าง และเงื่อนไขของสัญญา ข้อตกลง และนิติกรรมจากหน่วยงานกฎหมาย และมีการติดตามผลความคุ้มค่าของการลงทุน หลังจากได้ให้บริการลูกค้าไปแล้วว่า ตรงตามการวิเคราะห์ความคุ้มค่าก่อนการจัดทำสัญญาหรือไม่ ซึ่งการปรับปรุงกระบวนการตามที่กล่าวมาข้างต้น สามารถปรับปรุงโดยเพิ่มงานในขั้นตอน Optimize นี้ได้เลย แต่ถ้าการปรับปรุงงานหรือขั้นตอนการทำงานมีผลกระทบต่อการไหลของกระบวนการทำงาน เช่น การนำ RPA AI หรือ Technology Tools มาใช้ในการวิเคราะห์ การตัดสินใจ การจัดทำ Provisioning หรือการส่งต่องานแทนบุคลากร ซึ่งจะทำให้การไหลของงานไม่เหมือนเดิม ถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็จะต้องนำไปสู่ขั้นตอน BPM Life Cycle อีกรอบหนึ่ง โดยเริ่มที่ขั้นตอน Design อีกครั้ง กล่าวโดยสรุปแล้ว การจะจัดการกระบวนการทางธุรกิจให้สำเร็จได้นั้น จะต้องมีการวางแผนเป็นอย่างดี และมีการสื่อสารอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา ซึ่งหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงกระบวนการทำงานแล้ว ผู้ทำงานจะเห็นประโยชน์ของการจัดการกระบวนการทางธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว และใน EP 4 EP สุดท้ายของ Work Process The Series จะอธิบายถึงรายละเอียดของประเภทการไหลของงาน Flow ในระดับต่างๆ โดยสามารถติดตามผ่านทาง NT Change News ของฝ่ายบริหารการเปลี่ยนแปลง Intranet KM และช่องทางการสื่อสารขององค์กรค่ะ